อัสคีรีแห่งศรีลังกา และกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูป ถวายดอกไม้สักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่กลางเวที และในลำดับนี้นะครับเป็นการ
President of the Democratic Socialist Republic of Sri Lanka forward to make an offering of flowers in reference of the Ratchamankarajan, Acting Supreme Patriarch and the Venerable Urulavatta of the Siam Nikaya Asgiriya Division Sri Lanka respectively.
และช่วงเวลานี้นะครับท่านประธานาธิบดีแห่งกรรมการสภาสงฆ์สยามนิกายฝ่ายอัสคีรีแห่งศรีลังกาครับ และในลำดับถัดไปครับกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ
Prime Minister General ประยุทธ์ จันทร์โอชา forward to make an offering and to pay homage to the most vulnerable สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ The Prime Minister General ประยุทธ์ จันทร์โอชา will pay homage to the most venerable สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ Acting Supreme Patriarch and to the Venerable Urulavatta of the Siam Nikaya Asgiriya Division Sri Lanka respectively.
และเช่นเดียวกันครับคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับกราบสักการะสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และในลำดับถัดไปครับจะเป็นพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์โดยคณะพระสงฆ์ไทยจำนวน10 รูปนะครับ
สรณังคัจฉามิ สังโฆสามีจิปฏิปันโน อัญชลีกรณีโย
สังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาถวายเครื่องไทยธรรมแด่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชและถวายเครื่องสักการะแด่พระอุรุแลวตะธรรมรักขิตะกรรมการสภาสงฆ์สยามนิกายฝ่ายอัสคีรีแห่งศรีลังกาครับ
May now invite the President of the Democratic Socialist Republic of Sri Lanka to make a religious offering to the most venerable สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ตะธรรมรักขิตะ respectively.
และขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระอุรุแลวตะธรรมรักขิตะกรรมการสภาสงฆ์สยามนิกายฝ่ายอัสคีรีแห่งศรีลังกาอิทปานะธรรมลังการะเถระมหานายกะนิกายโคเตศรีลังกา พระมาตะเลธรรมกุศลเถระเลขานุกายนิการามันและพระพรหมนวัตตะศิวลีเถโรพระมหาเถระผู้แทนนิกายอมรปุระ
And we also invite Prime Minister General ประยุทธ์ จันทร์โอชา to make a religious offering to the Venerable Urulavatta Thammarakkhita of the Sangha Council of the Siam Nikaya Asgiriya Division Sri Lanka, and also Most Venerable Itapana Thammalangara Thero Mahanayake of Kote Chapter.
และช่วงลำดับพิธีการถัดไปครับจะเป็นช่วงของการกรวดน้ำนะครับโดยพระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา และพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ
ปุราปริปุเรนติสาครังสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย วิรุณหาพุทธศาสนาวันตุเต
ซึ่งบัดนี้ครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์สักการะพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษารวมทั้งในโอกาสครบรอบ 60 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจะไปกราบลาสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชครับ
And now His Excellency Maithripala Sirisena, President of the Democratic Socialist Republic of Sri Lanka, and also General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister of the United Kingdom of Thailand, will pay homage to the Most Venerable Somdet Phra Maha Rachamangalacharn, Acting Supreme Patriarch, and the Venerable Urulawata Thammarakkhita of the Sangha Council of the Siam Nikaya Asgiriya Division, Sri Lanka.
และเช่นเดียวกันครับพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ กราบลา สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชครับและพระอุรุแลวตธรรมรักขิตะกรรมการสภาสงฆ์สยามนิกายฝ่ายอาสครีแห่งศรีลังกา และผู้นำพระสงฆ์นะครับจากศรีลังกาอีกทั้ง3นิกายด้วยครับ